แข้งขวามาขวาคืนครับ ขวามาอีกทีหนึ่งเกี่ยวไว้แล้วก็ยังไงครับจังหวะบิดมาหวดแข้งขวายกบังได้ครับ
โอ้จะบิดและเทบิดไม่ทันครับคีเลียนละเอียดเลยครับเกมคู่นี้ยกสามสับศอกครับเพชรสีแดง เพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ มวยฟอร์มสดขึ้นมาถีบซ้ายถีบซ้ายครับเข้มข้นนะ มวยสองศึกต่างศึกต่างสายนี่เวลามาเจอกันก็กลายเป็นมวยถูกคู่คนดูก็ถูกใจเจาะมาเพชรสีแดงมาขวาลำเลียงเตะแล้วถอยคีเลียนจี้เข้าไปจะตั้งลำจับคีเลียนจับล็อก ล็อกล็อกคอต้องขึ้นบนแล้วครับมวยเข่าถ้าขึ้นบนไม่ได้ก็จะตียากหน่อย
ไปครับเดินต่อครับ ขยับมาโอ้โหโดนศอกขวาครับ คีเลียนครับ หน้าขมำลงไปเลยครับ ไหวไหมครับไหวไหมครับเรียบร้อยครับจบเลยครับ ศอกขวาครับของเพชรสีแดงครับ
โอ้โหมาไวไปไวเคลมไวเหลือเกินครับนี่ครับเจริญทรัพย์
โอ้ มวยใช้ศิลปะมวยไทยเพลงศอกนี่หลายคู่เลยทีเดียวนี่หนึ่งในตรงนั้นครับชนะไปแบบเทคนิคน็อกเอาท์ในยกที่สามเพชรสีแดงศิษย์เจริญทรัพย์ครับผู้ชนะโดยเพลงศอกครับ เดี๋ยวได้ดูว่าเพลงศอกของเขาแบบไหนนะครับโอ้จังหวะได้นะครับน้ำหนักได้พอดีเลยครับ ฟันเข้าจุดสลบพอดีฮะเดี๋ยวมีให้ดูครับ ตอนนี้พยายามปฐมพยาบาลนักมวยไม่ต้องเป็นห่วงครับ เดี๋ยวว่าฟื้นครับนักมวยมีการฟิตซ้อมมาดูภาพช้าครับน้องแชมป์ครับ
ดูครับ จังหวะ ไหนครับสับศอกขวานี่แหละครับโอ้โหนี่ครับหน้าคว่ำลงไปเลยครับ ศอกเดียวเลยครับจบเลยครับ
มันเข้าจุดนะนี่
นี่ครับ
โอ้เข้าจุดเข้าตรงซอกคอกระดูกคางพอดีครับดูอีกมุมหนึ่งครับ อย่างแรงด้วยครับได้จังหวะด้วยฮะจังหวะได้น้ำหนักได้นี่ฮะโอ้โหฟันเต็มเหนียวเลยครับศอกขวาของเพชรสีแดง